สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ์ตูนเรื่องความน่าจะเป็น มีเนื้อหาดังนี้เชิญรับชมได้เลยค่ะ ดวงใจกับนาปี ทั้งสองเป็นคู่รักกัน คบกันมานานตั้งแต่สมัยมัธยม และวางแผนอนาคตไว้ด้วยกันว่าจะแต่งงานกันตามที่ตกลงกันไว้ และทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน ทั้งสองได้วางแผนอยากจะมีลูกด้วยกันสองคน เอ๊ ลูกของเราจะเป็นหญิงหรือชายนะ ต้นข้าวอยากจะมีลูกเป็นผู้หญิงทั้งสองคน แต่นาปีอยากได้ชายทั้งสองคน นาปีอยากได้ลูกคนโตเป็นชาย คนเล็กเป็นหญิง ต้นข้าวอยากได้คนโตเป็นหญิง คนเล็กเป็นชาย สองปีผ่านไป ต้นข้าวได้ตั้งครรภ์กับนาปี ทั้งสองได้คิดว่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดได้สี่กรณีคือ ชายชาย ชายหญิง หญิงชาย หญิงหญิง ซึ่งคนโตเป็นชายคนเล็กเป็นหญิงมีหนึ่งกรณี ห้าปีผ่านไป ต้นข้าวกับนาปีได้ลูกคนโตเป็นชาย คนเล็กเป็นหญิง ตามที่ทั้งสองได้วางแผนเอาไว้ และทั้งคู่ก็ได้สมหวังตามที่ต้องการ
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. D J's passed out in the yard. Bobby's on the barbecue. This is